โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปกติไม่เคยเห็นรูปวันเกิดของใครสักคนที่มาตั้งอยู่บนในห้องนี้นะเนี่ย แล้วข้างหลังก็มีปะไอ้แค่ข้างหลังก็มี <laughs> โอ้โห เฮ้ย ปีนี้นี่อิเตเกลแม่งเล่นใหญ่ว่ะ เออ ปีนี้อิเตเกลแม่งเล่นใหญ่ว่ะไอ้เชี่ยแบบ ไอ้เชี่ยเหวอจริง คือผมพูดตรงๆนะ คือผมไม่รู้เลยว่า เฮ้ย ไอ้คือด้วยความที่วันนี้มีวันเกิดของคนคนหนึ่งใช่ไหมผมไม่รู้เว้ยว่าเขาจะตั้งรูปตรงไหนบ้าง ซึ่งโหปีนี้ตกใจมากที่แบบเชี่ยไม่นึกว่าเขาจะเอารูปมาตั้งตรงนี้เนี่ย
かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つけ。
โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยละกันนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online integral Factor ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Sword Art Online integral Factor part ที่ 117 แล้วนะครับ ก็เรากลับมาอีกครั้งนะผมสำหรับคลิปการเปิดกาชาของ Sword Art Online integral Factor เองนะครับผมเนาะก็ part ก่อนเราได้เปิดตู้อะไรนะ Sword Art Online Original Skill ไปก็เป็น skill ที่ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าอยากได้มากนะครับผมอยากได้มากนะครับผมโดยเฉพาะชินอนที่แบบเชื่อตั้งแต่ที่ผมเล่น Integral Factor มาผมไม่เคยเห็น skill ชินอนที่เป็น Original Skill Version นะส่วนมากก็มีแต่พวกคิริโตะอาซึนะเอจิแล้วก็ยูนาจังใช่ปะแต่ชินอนไม่เคยเห็นชินอนนี่คือ skill แรกนะผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ทางผมเนี่ยกำลังเก็บเพชรอยู่นะครับผมกำลังเก็บเพชรอยู่ไม่รู้ว่าจะเก็บทันหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็ขาดอีกประมาณ300กว่าๆนะครับผมถ้าเกิดเพชรครบเมื่อไหร่เดี๋ยวเปิด step 2แน่นอนแต่ว่าทางผมเนี่ยกล่าวว่าจะเปิดประมาณ ก็คือในคลิปเดียวเนี่ยผมจะกล่าวว่าจะเปิด step 2กับ step 3เลยไม่รู้ว่าจะเก็บเพชรทันก่อนถึงวันที่12 มีนาคมหรือเปล่านะผมซึ่งไม่รู้ว่าระหว่างนั้นมันจะมีตู้อะไรมาดักผมก่อนที่ผมจะไปลงทุนตู้ Original Skill หรือเปล่านะครับผมเนาะเอาเป็นว่าสำหรับ part ที่แล้วใครยังไม่ได้ดูฝากรับชมด้วยละกันเนาะก็ใครที่เห็นก็ตามนั่นแหละคืออย่างว่ามันยังออกสีดาวให้ไงแต่ว่ามันเป็น skill สีดาวที่ค่อนข้างเก่าแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับผมเนาะก็หลักๆ part ที่แล้วตามนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 117 แล้วนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับผมเป็นวันเกิดของ คนคนหนึ่งที่เป็นมัสคอตของเกมเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าพอถึงวันเกิดมัสคอตคนนี้ทีไรเขาจะมีอีเวนต์อลังการงานสร้างแล้วก็วันเกิดที่อลังการงานสร้างแล้วก็วางรูปภาพโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้เป็นวันเกิดของ Koharu จังเองนะครับ ก็ Happy Birthday Koharu จังด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะก็ขออภัยที่คลิปนี้ผมอาจจะลงช้าหน่อยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่า ผมค่อนข้างตื่นสายหน่อยบวกกับ ช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆผมไล่ Honkai Star Rail เพื่อที่จะเก็บเพชรเปิดหาอากิล่า E1 ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ก็จะไล่อีกรอบนึงถ้าเกิดไม่ได้ก็ปล่อยมันไปแล้วกันสำหรับเจอากิล่าเพราะว่า ถ้าได้ E1 มันปล่อย auto ได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ E1 ก็ ต้องเล่นเอาตามมือแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะตอนที่บอกไปวันนี้เป็นวันเกิดของน้อง Koharu จังต้องบอกเลยนะครับว่า Integral Factor ปีนี้เล่นใหญ่มากตรงที่ไอ้ตามที่ผมพูดเกริ่นก่อนหน้านี้ก็คือผมไม่นึกว่าเขาจะเอารูปมาตั้งในนี้เว้ยเพราะว่าปกติอะ เวลาเขาจะตั้งรูปภาพใช่ไหมคุณผู้ชมเขาจะ ตั้งอยู่ตรงข้างนอกหน้าทาวในชั้นที่หนึ่งใช่ปะแล้วก็ตั้งชั้นนั้นชั้นดูชั้นนี้คือปกติอ่ะมันไม่เคยขนาดนี้ไงคือปีก่อนจำได้ว่ามันเป็นรูปภาพรวมเลยใช่ปะรูปภาพรวมแบบเหตุการณ์ว่าไอ้โครูมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างซึ่งปีนี้ไอ้เหี้ยไม่เอาสุดจัดว่ะ <laughs> โอ้โหอยู่ข้างบนเลยนะผมแล้วที่สำคัญนี่ครับข้างหลัง ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีคือพูดตรงๆเลยนะครับว่าอย่างกับศาลเจ้าไอ้เหี้ย <laughs> คือผมไม่ได้ว่ารูปภาพครัวรู้นะแต่ อิเตเกล มันแขวนรูปเหมือนอย่างกับศาลเจ้าไอ้เหี้ยนะครับผมเนาะอ่ะเรามาดูข้างนอกดีกว่ามีอะไรบ้างนะ ข้างนอกนี่รู้สึกว่าเขาไม่มีใช่ปะ จำได้ว่าปีก่อนอ่ะมันมีข้างนอกนะครับคุณผู้ชมปีก่อนข้างนอกมันมีเว้ย แล้วก็ที่สำคัญมีอีเวนต์ใหม่ด้วยนะด้วยความที่เป็นวันเกิดของน้องโครู้จักนั่นเองนะผมเนาะก็ทำไงได้ตัวละคร หลักของเกมนี้ไง เพราะว่า จุดเริ่มต้นของเกมนี้ก็โครู้จักนี่แหละนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญมีอีกกิจกรรมหนึ่งใช่ปะก็คือเป็นกิจกรรมที่เราต้องไปเก็บ เราต้องเรียกว่าเราต้องไปถ่ายรูปกับรูปรูปนั้นซึ่งเดี๋ยวในคลิปเนี้ยผมจะพาคุณผู้ชมไปอีเวนต์อะไรนะนี่โ Koharu นะ Max Picture นะ Max Picture โชว์การ์ดไอ้สักอย่างนึงก็คือเป็นอีเวนต์ถ่ายรูปซึ่งเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะพาคุณผู้ชมไป เก็บด้วยแล้วกันนะครับว่า เวลาเราจะถ่ายรูปเราต้องไปถ่ายชั้นที่ชั้นไหนบ้างแน่นอนเครดิตก็ได้จาก คนคนนึงละกันที่อยู่ในกลุ่ม Integral Factor Thailand นี่แหละเพราะเขาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเฮ้ยแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยอยู่ชั้นไหนบ้างเองนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดใครที่ดูอัปเดตล่าสุดก็จะรู้นะครับว่าเขามีแจกตู้การันตี4ดาวนะเว้ยมึง นะครับผมแต่ต้องบอกกันเลยนะครับว่าการันตีนี้เป็นการันตีแบบไม่ใช่10 rotation นะเป็น1 rotation ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะได้อะไรต้องบอกเลยนะครับว่าด้วยความที่มันเป็นตู้วันเกิดเนาะเปิดได้แค่วันเดียวเท่านั้น นะผมเนาะก็น่าจะอยู่ถึงประมาณ 3:59หรือ 4 ทุ่มของวันนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นใครไม่ได้เปิดก็ถือว่าอดนะจ๊ะ อ่ะโอเคป่ะเราไปเปิดเลยละกันก่อนที่เราจะไปตะลุยกิจกรรมเก็บรูปภาพเพื่อที่เราจะเอาอีโมจิกันนั่นเองนะครับผมเนาะเอาไป let's go ได้อะไรจ๊ะ ability โอเค คนอื่นเขาได้อาวุธคนอื่นเขาได้อาวุธหมดผมได้ ability โอเค ability อะไร ability connect เหรอ ability connect ว่ะ หุย
あなたのパートナーだから。
ability connect เหรอเนี่ยไหนดูดิคืออะไรวะ element damage เล่นคู่กับธาตุลมเหรอ แต่พูดตรงๆว่า connect ผมไม่ได้เล่นวะ <laughs> อะไรเนี่ยเมื่อใส่ skill ยุยเหรอบวก armor switch guard เหรอ บวก armor switch guard 1.5% ถ้าเกิดเราใส่ skill น้องยุยอ๋อ อ่ะก็ถือว่าเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันเนาะ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ตามที่บอกมีอีเวนต์อันนี้นะเป็นอีเวนต์คอนเสิร์ตของ Koharu จังซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะไลฟ์พรุ่งนี้ นะครับผมเพราะว่าวันคืนนี้ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าน่าจะติด ภารกิจเล่นอย่างอื่นนะครับผมนี่ เป็นคอนเสิร์ตของ Koharu เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเล่นจะมี Koharu เต้นหรือเปล่าผมขอไปดูแบบกล้องฉายหน่อยนะ มีคนกำลังตีอยู่ใช่ปะอ่ะ น่ะ normal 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 ดูเขาเล่นดิโอ้แล้วเป็นอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ แล้วกูตีได้ไหม ไม่ได้ เอาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอ ให้ Koharu ร้องเพลงหืม อ๋อไม่ได้ร้องเพลงโอ้ โอเคก็คือตามคาดเลยเนาะก็คือ ถ้าเกิดเป็นกรณีของตัวละครที่เป็นวันเกิดนะครับก็คือไม่ได้เป็นรูปเมียน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอนเสิร์ตของนักร้องจริงๆอ่ะอันเนี้ยลูกเมียน้อยก็คือมีเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้น เอ้ย เจ๋งว่ะ เอ้ยถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เอ้ย เห็นแฟนตัวเองร้องเพลง อ่ะโอเค ต่อไปเราไปอีเวนต์อันนี้กันดีกว่าก็คืออีเวนต์อันนี้เนาะนี่ ที่เขาไว้ถ่ายรูปนะครับผมเนาะไป เดี๋ยวเราจะไปลุยด้วยกันเดี๋ยวเราจะไปลุยด้วยกันเลยนะครับว่า มันมีชั้นไหนบ้างนะครับผมเนาะซึ่งเขาจะบอกคำใบ้อยู่นะครับผมนี่ Blue Sky Blue Sky รับ quest ก่อน สำหรับรูปแรกจะเป็นโคฮารุใส่ชุดว่ายน้ำใช่ปะไอใส่ชุดชิวๆก็จะอยู่ชั้นที่เท่าไหร่นะชั้นที่12นะครับผมอ่ะ รูปภาพแรกจะอยู่ชั้นที่12นะครับอ่ะตามไปด้วยกันตามไปด้วยกันเลยนะครับใครที่ไม่รู้ว่าเอ้ยต้องไปชั้นไหนนะผมตามมาด้วยกันเลยนะครับมา นี่นะครับผมนี่จะเป็นออกแนวทะเลนะครับเราก็ต้องไปหารูปภาพนะ นี่นะครับผม รูปภาพแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ นี่ตามที่ผมเดี๋ยวตามพ่องดิ นี่นะ กด F นะครับนี่ ถ่ายรูปก่อนไปที่ระลึกนะครับ รูปภาพแรกเคลียร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาย้อนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือรูปภาพแรกนะครับจะอยู่ชั้นที่12นะครับนี่ อยู่ชั้นที่12ตรงห้อง2นะครับผมเนาะนี่12ห้อง2อยู่ตรงนี้นะครับนี่ พอเรา warp มาตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็เดินไปตรง ด้านซ้าย เดินไปเรื่อยครับผมแล้วคุณผู้ชมจะเห็นรูปภาพที่เขาตั้งไว้อยู่ นี่เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะก็อันนี้คือรูปภาพแรกครับผมรูปต่อมาจะเป็นรูปโคฮารุที่เป็นชุดออกแนว ชุดปีใหม่ใช่ปะซึ่งเขาบอกว่าจะอยู่ชั้นที่10นะครับผมเนาะเอาไป โอเคคุณผู้ชมเจอแล้ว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  วิธีการมานะครับผมนี่ ตามผมมาเลยนะก็คือคุณผู้ชมมาที่ชั้น10ใช่ไหมครับ คุณผู้ชม teleport ไปที่ชั้น10แล้วใช่ไหมจากนั้นนะครับผมนี่เดินมา ตรงนี้นะครับเดินตรงมาก่อน จากนั้นนะครับเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมก็จะเจอรูปนี่อันนี้คือรูปที่2นะครับ โอเค ต่อมาเป็นชุดอะไรชุดพลุเหรอ แน่นอนตามธรรมเนียมครับได้พอเราเจอรูปเราก็ต้องถ่ายรูปนะจ๊ะ รูปต่อมาเขาบอกว่าจะอยู่ชั้นที่เท่าไหร่นะชั้นที่อยู่ในอีเวนต์นะครับผมซึ่งอีเวนต์เราก็อยู่ตรงนี้เลยก็คือเป็น event festival นะครับก็วับที่ event festival ได้เลยนะครับ รูปภาพ3นะรูปภาพ3อยู่ใน festival นะครับผม นี่ พอคุณว่าอีเวนต์มาแล้วใช่ไหมนี่อยู่ข้างหลังเลย นี่เป็นชุดธนบัตรนะครับ ต่อมาเป็นโครุชุดดอกไม้ใช่ไหมรูปดอกไม้ ดอกไม้เขาบอกว่าอยู่โซนอ๋อโซนดอกไม้จะอยู่ชั้นที่47นะครับเอาไปที่ไปเรา ตามมานะครับผมชั้นที่47นะครับมา ตามมาตามมาไม่ต้องรีบร้อนนะครับคุณผู้ชม นี่47อยู่ตรงชั้นดอกไม้เลยนะครับผม นี่ที่ถ่ายรูปนะ ไหนก็มาถ่าย แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ อยากถ่ายเฉยอยากถ่ายเฉย น่าจะอยู่แถวนี้ ใช่ปะหรืออยู่อีกโซนหนึ่งวะ ใช่ปะ อันนี้ดิ เจอแล้วครับผมก็คือสำหรับรูปต่อมาก็คือรูปดอกไม้ใช่ไหมก็จะอยู่ ชั้นที่47โซนที่2เลยนะครับนี่ ชั้นที่47โซน2นะครับนี่มันจะมี2โซนใช่ไหมมาที่โซน2นะครับผมก็เดินตั้งไกลเลยสัตว์ ชั้นที่47โซน2นะครับ ไป ต่อมาโคอารุอันนี้น่าจะชุดเมดเขาบอกว่าจะอยู่ชั้นที่91นะครับผม91อยู่ในห้องใช่ปะอยู่ในห้องนี้น่าจะไม่ยาก ตามมาตามมานะครับต่อไป91นะครับ91มีโซนเดียวเนาะไป โอ้โห ดูคุณดู โอ้โหคุณดูความอลังการนั่นสิ เชี่ย กูไม่นึกว่ามึงจะจัดหนักขนาดนี้นะเนี่ย เชี่ยจริงปะเนี่ย ดิฉันตาฝาดไปใช่ไหมอีเตเกล โอ้โห สมกับเป็นลูกรักจริงๆไม่ใช่ลูกรักดิตัวละครเมนหลักของเกมนี้สิ โหมึงจัดหนักไปแต่เต็มมากปกติเป็นรูปภาพแบบ รูปภาพอย่างนั้นเลยอ่ะ อ๋อไม่ใช่มันต้องไปทางนี้มันคนละทาง ตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย เจอแล้วโอ้โหอยู่โคตรไกล อยู่โคตรไกลเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวหาทางต่อนี่มันมีทางเชื่อมโยงเลยไหม เดี๋ยวนะ โอ้โหทางซับซ้อนมากไอ้เหี้ย โอเคก็สำหรับของ รูปภาพ Koharu นะครับผมเขารู้สึกว่าจะอยู่ตรง หน้าห้องบอสเลยนะครับผมนี่ จะอยู่ตรงหน้าห้องบอสเลยนะครับตามนั้นเลยนะนี่ ก็คุณผู้ชมดูตรงแผนที่เอานะ ก็คือรูปภาพของ Koharu ชุดเมจนะก็คือจะอยู่ตรงแถว นี่นะคุณผู้ชมดูตารางนะมันจะอยู่ตรงแถวหน้าห้องบอส ตามนั้นเลย นะครับผมก็อาจจะเดินไกลหน่อย มา ต่อมารูปสุดท้ายอันนี้น่าจะเป็น Koharu ชุดเทพซึ่ง Koharu ชุดเทพเขาบอกว่าจะอยู่ชั้นที่99นั่นเองนะครับผม99ก็โอเคดูแล้วอยู่ตรงไหน มาครับเข้าสู่รูปสุดท้ายโอ้โหไม่ต้องถามเลยโอ้โหโคตรใหญ่ <laughs> โอ้โห คือไม่ต้องไปไหนเลยครับนู่น โคตรใหญ่ อันนี้คือน่าจะเป็นรูปใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยเห็นแล้วมั้งเนี่ยไอ้แค่รูปโคตรใหญ่สัตว์ <laughs> รูปใหญ่มาก เอาไป รับ quest ครับผม เรียบร้อย congratulation ได้อีโมจิใหม่3อันนะครับผม KO 5 รูแล้วก็เพชร101นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรม Happy Birthday ของ Koharu โอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้คือ เฮ้ยผมยอมลงทุนนะเพราะว่าเฮ้ยมันก็วันเกิดของนางได้ดีก็ใส่ให้สุดแล้วกันส่วนตู้วันเกิด Koharu ผมไม่เปิดครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายมีด <laughs> ผมไม่ได้เล่นสายมีดครับขอโทษด้วยก็เลยแบบผมอาจจะปฏิเสธไปส่วนอีเวนต์เดี๋ยวเล่นแน่นอนนะครับผมเนาะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้แล้วกันเผื่อใครที่ยังงงอยู่นะครับว่าเฮ้ย แบบพี่ รูปภาพอยู่ไหนนี่ก็คือพาไปแล้วนะผมพาแล้วนะว่ารูปภาพอยู่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่รู้คือดูคลิปผมตามได้เลยนะครับว่ามันอยู่ชั้นไหนบ้างนะครับผมเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ไปแล้วผม see you again next time goodbye ไปแล้ว ขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแยกย้ายครับ